มาได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วครับ ข้าวเช้า กินข้าวก่อนทำงาน นี่มีแจ่วกะปิ ปลาทู ปลาทู ต้มยำปลา รสชาติเหมือนเดิม ฮะ เก็บเครื่องคือเขาวะ มา มา ลงมือได้ ออกอาวุธ โอ้ แจ่วกะปิให้กัน ข้อยว่าแต่แจ่วนี่เว้ย
ไปถามหาแล้วเนาะ
เออ ลวกผัก แจ่วกะปิเมื่อกี้กับลวกผักตัวนี้มันสิเข้ากันบ่ แม่ค้านี่บ่เข้าใจในคนกินเลย
ผมบอกเขาเนาะ
ลาบหมูบ่
ลาบเนื้อ
จอกแค
เออ พริกยัง
ยำปลาบึก
มันกินดังเลย มันอ่อนบ่
รสชาติคือเก่า รสชาติคือเก่า
รสชาติคือเก่า กระเพาะ มันกึดๆ ดีแล้ว
โอ้โห กินกันเนาะ เขาก็
ลองสั่งบัก 200 300 โลเนาะ
เขาเอากระเพาะปลาหยังมาขาย มันคือแพงเนาะ กระเพาะปลาเป็น
มันดับแนวแล้ว
เป็นแผ่นปลาหยัง
ปลาต่างประเทศ
เป็นปลาทะเลนี่
บอกบ่อยครับ ขาประจำมันซื้อ เออ
แต่ว่าสิได้กระเพาะใหญ่ขนาดนั้น ปลามันต้องจัก 100 โลใช่ป่ะ มันสูญพันธุ์ไปแล้ว รุ่น
เขาเก็บไว้มั้ง เก็บไว้ เอามาขายต่อ นี่ราคาเท่าไหร่
โอ้ย บ่แม่นถูก
ๆ เขาเป็นหยัง
ไปต้มแล้วยาจีน
บ่
กำลัง
สะสมซื่อๆ ให้มันมีมูลค่าซื่อ
เขาบ่กิน
เขามีเงินเขาซื้อไปเก็บไว้ซื่อ
ซื้อไปประดับบารมี
มาดูเมา
แต่เขาที่เขาเอาไว้นี่คือ คันอันแรกที่เขาเก็บมาไว้นี่คือเขาเอามา
มาครับ แซ่บๆ